ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาที่ เมืองทองธานีนะครับ จะได้มีโอกาสติดตาม ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนปทุมธานีอยู่ปทุมธานี เดี๋ยวจะได้มีโอกาสถ้าท่านผู้ชมไปรู้จักแล้วไปสัมผัสกับเธอ พี่พัชรนันท์พี่พัช เดี๋ยวจะถามเลยดีกว่าชื่อผมเรียกไม่ค่อยถนัดละกันสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับพี่
พี่พัชรนันท์
พัชรนันท์นะครับ
ค่ะนามสกุลนิธิยศจิรโชติหรือพี่แปม
หรือว่า ครับ ครับ
ค่ะ
พี่แบมนี่รู้จักกันทั้งปทุมธานีอยู่แล้วเพราะว่าเคยเห็นนะครับท่านผู้ชมครับเคยเห็นแกลงตอนนั้นลงในนาม
ค่ะ นาม
อนาคต
อนาคตใหม่ค่ะ
ได้ไป 20,000 กว่าคะแนน
ถูกต้องที่สอง
แพ้ พี่ฮะ
ใช่
ไปนิดหน่อยเอง
แต่นิดหน่อย พอละ
พี่แบมนี่เป็นคนพิการนะ พี่แบม ผมถามหน่อยครับพี่แบมเป็นเกิดมาเป็นอะไรครับพี่แบมครับ
โปลิโอค่ะ
เป็นโปลิโอเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้
แล้วเราก็แขนลีบข้างหนึ่ง
ตอนนี้ใช้รถ
ขับรถ ขับรถ ตัวปกติ
ปกติ ผมขับรถเก่งได้ครับท่านผู้ชมครับแกขับรถเก่งได้เหมือนคนปกติเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหน ก็สบายนะครับก็สามารถตอนนี้อันนี้เป็นร
รถวีลแชร์ไฟฟ้าค่ะ
ถไฟฟ้านะ รถแรงไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ มันสะดวกก็เลยอะไรที่เป็นสะดวกสำหรับตัวเองที่เราไม่เป็นภาระกับคนเนี่ยคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องหาสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับตัวเราค่ะ ค่ะ
พี่แบม วันนี้ ผมได้มาเจอในงานเอ็กโป
ค่ะ
นะครับ
โอท็อปค่ะ
โอท็อป นึกยังไงครับมาขายของหรือว่าเป็นกิจกรรมของเราที่เราต้องเลี้ยงชีพอยู่แล้ว
คืออะไรที่เราไม่ไปสัมผัสเราจะไม่รู้ปัญหาที่แท้จริงของคนพิการใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ
อย่างเช่น ถ้าเราสัมผัสในเรื่องของลอตเตอรี่
ครับ
คนพิการขายลอตเตอรี่เขาต้องรู้ว่าที่มาที่ไป คนพิการก็มีหลากหลายอาชีพใช่ไหมคะแต่นี่เราสนใจทางด้าน
ครับครับ
โอท็อปเนี่ยโอท็อปมันมีสินค้าหลากหลายเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขอบคุณ โอท็อปที่เขาให้โอกาสคนพิการมา
ครับ
ซึ่งมีบูธของคนหูหนวกคนหูหนวกแล้วก็คน ทางสติปัญญา
ครับ
นะคะแล้วก็ด้านแขนขาเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกส่วนได้มีโอกาสได้มาขายที่นี่
ครับ
ด้วยฝีมือของตัวเองอย่างเงี้ยของพี่แปมก็เนี่ยค่ะพี่แปมก็ทำเอง
ครับท่านผู้ชมนะดูใกล้ๆเลยนะฮะ
นี่ค่ะนี่ก็เป็นสายคล้องแมสแล้วก็คิดขึ้นมาเองว่าจะต้องทำแบบนี้นะให้เพื่อให้ทันสมัยและเก๋ไก๋
นี่สายของแมสอ๋อ
ค่ะนี่ก็เป็นหวีสับนะคะ
นี่วิสาท่านผู้ชมฮะดูใกล้ๆเลยโอ้โหน่ารักฮะ นี่เป็นไม่น่าเชื่อฮะเป็นผู้หญิงแกร่งแต่ว่า
ค่ะ
ทำงานปาณีต
ทำงานปานีตได้เป็นคนใจร้อนนะแต่ว่าทำงานนี่ได้แล้ว
ใช่ โอ้ไม่ใช่ใจร้อนนะเป็นคนกล้าเป็นคนกล้า
<laughs> แล้วก็
ในการที่จะนำเสนอปัญหา
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้านี่เสื้อผ้าไทยนี่ก็เป็นค่ะเป็นเครือญาติกันทำแล้วก็นำมาจำหน่ายนะคะตัวนี้ตัวเอาตัวละ200เอง
ครับ นี่นะ
ใช่ว่าเราคิด
อ๋อ
ถูกเมื่อวานมีคนเหมาไป48ตัว
โอ้เหรอครับอ๋อ
ค่ะขายดีมากเพราะเราคิดว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ว่ามันใช้ของแพงทำไมถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คนก็แบบลำบากอยู่แล้วอะ
ครับผมครับ
แต่เรื่องเสื้อผ้าอะไรคนมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ถูกไหมคะ
ครับผมครับ
เราก็กำไรนิดๆหน่อยๆถัวเฉลี่ยก็เนี่ยนี่ตัวใหญ่ๆนะข้างนอกไม่ได้นะเนี่ยตัว200ใช่ไหม
ครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ
ก่อนที่จะมาคุยกันเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าไปดูสินค้าของพี่แปมเลยนะครับ
ค่ะ
เข้าไปดูเลยครับว่าเป็นเสื้อเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
โดยตรงเลยนะเพราะว่าเราไม่เอามาจากพวกยี่ปัวพวกซาปัว
ใช่ใช่ ถ้าจะบอกว่าเราเป็น ไม่
เอามาจากแหล่งผลิตเขาเลย
เนี่ยคือช่างเย็บเราที่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นนะคะ
โอ้ ถึงว่าราคามันต่ำกว่าท้องตลาดที่ทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าทั่วไปนะเห็นสภาพนี้ผมจะเห็นตัวประมาณ400-500 400-500
ใช่ เนี่ย200
เนอะ200เองครับท่านผู้ชม
ค่ะ เนี่ยกางเกงตัวละ100ขาสั้นอ่ะคิดดูดิอันเนี้ยกางเกงผ้านะดีมาลองสัมผัสได้เลยเนี่ยน้องหญิงเนี่ยตัวละ200นะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นผ้าฝ้าเนื้อดีมากเลยอ่ะเราขายเอากำไรไม่เยอะแบบ
โอ้กางเกงสวยด้วยฮะท่านผู้ชมดูโอ้ผ้าเนื้อดีมากราคาเพียงแค่200 บาทนะครับนี่ก็เป็นแค่ เศษเสี้ยวหนึ่งของอาชีพของพี่แปมนะครับซึ่งจริงๆแล้ว พี่แปมนี่ก็เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องการดำรงชีวิตอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเพราะว่าเราหาช่องทางเราหาช่องทางในทางที่น่าจะเป็น
ครับ
ในชีวิตอ่ะค่ะหนึ่ง
แกมาเก็บเกี่ยวฮะแกมาเก็บเกี่ยวแล้วนำเสนอสู่สาธารณชนจริงๆแล้วพี่แปมนี่เป็นคนที่สามารถดำรงชีวิตได้อยู่แล้วแต่อยากจะมาสัมผัสเป็นแม่ค้าบ้าง
ใช่ค่ะ ทุกอย่าง
อยากจะสัมผัสเป็นผมได้ทราบข่าวว่าลูกแกก็มีกิจการใหญ่โตแต่เราค่อยไปดูที่
ค่ะ
บ้านแกวันหลังแล้วกันแต่วันนี้มาติดตามแกนะครับ
ไปดูค่ะ คือ ก็เป็นกิจการของลูกอะนะคะซึ่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้แม่ลูกก็ห้ามแล้วแม่อยู่เธอเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่เราชอบไงเราชอบว่าให้แม่ไปทำเธออะไรเงี้ยซึ่ง
เขาจะได้มีโอกาสนำเสนอปัญหา
ใช่ใช่
ให้กับ
คนพิการ
สาธารณชนและอย่างหนึ่งเอาปัญหาคนพิการเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปพูดในที่สาธารณชน
ค่ะ
ว่าคนพิการต้องการอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าคนพิการจริงๆแล้วเงินทองเขาไม่จำเป็นเลยเพียงแค่เราพวกเราแค่ขอแค่โอกาส
ใช่ขอแค่โอกาสขอแค่สถานที่ให้เรามีโอกาสเราไม่ได้ไปขอความช่วยเหลืออะไรเพียงขอโอกาสเท่านั้น
อ่า เออ ครับ เท่านั้นเอง
ค่ะเดี๋ยวมาทางนี้นิดนึงนะคะพี่จะแนะนำ
นะ ครับ
อันนี้เป็นของคนหูหนวกนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาก็พูดไม่ได้แต่เขาก็ทำการ์ด
ครับ ไหนครับพี่แบมครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเขาไม่ได้ยินนะคะเนี่ยเขาทำการ์ดที่มัน ฝีมือนะคะแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดได้
โอ้ท่านผู้ชมโอ
ค่ะ
้
เนี่ยค่ะ
โอ้ดูฮะท่านผู้ชมครับ
การ์ดอวยพร3มิตินะคะถ้าท่านผู้ใดสนใจปีใหม่นี่นะคะติดต่อไปที่สมาคม
อืม อืม
หูหนวกคนหูหนวกอะค่ะสมาคม
โอ้ดูนี่ครับ
ค่ะนี่แหละค่ะมันเป็น3มิติซึ่งมันมองเห็นได้นะคะ
นี่เอารูปพระองค์ท่านด้วยใช่ครับพี่แบมครับ
กระเป๋าหนังค่ะเป็นกระเป๋าหนังฝีมือเย็บของพี่สุวรรณแล้วก็พี่พรนะคะ
ของ เป็นคนพิการเหมือนกันนะครับ
นี่นั่งรถเข็นนะ
อ๋อโอ้สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถามเลยว่า
อ่า
พอในช่วงนี้ก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยฝีมือแกทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วแกเคยทำกระเป๋าส่งนอกนะ
นอ อ๋อ
ตอนช่วงที่โควิดไม่ระบาด
พี่ครับสวัสดีครับมาจากไหนครับผม
มาจากสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะครับ
จ้ะ
เราเป็นเครื่องหนังเลยครับพี่
จ้ะ
ส่วนใหญ่ทำเองเลยครับพี่
ทำเองค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับดูฮะดูเลย นี่
นี่พี่แบมก็ใช้
ส่งต่างประเทศได้เลยนะครับเนี่ย
ของแกอยู่เนี่ยพี่แบมใช้ของเขามาหลายปีแล้วอะ
เห็นหรอครับอ๋อ
ค่ะ
ครับก็ทำกันสองคนนี่ครับเนี่ย
ก็จะมีช่างด้วยค่ะ
อ๋อจะมีช่างด้วยนะอ๋อแล้วไปทุกงานไหมครับพี่
ค่ะ อ่าพี่จะมาเฉพาะโอท็อปค่ะ
การโอบับ โอ พ่อโอท็อปเนาะ
ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่ามีหน่วยงานราชการอื่น เวลาเขาจัดงานเขาเชิญไปออกนี่ไปไหมครับ
อ่าถ้าสะดวกก็ไปเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเนาะอายุเยอะค่ะ
อ๋อครับครับ ครับ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
เขาพิการทางสายตานะคะตาบอดเลยแหละ เนี่ยคือผลงานของเขา
อืม
เนี่ยผลงานของเขา
อ๋อ
สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยหันทางนี้ทางนี้หันทางนี้นะเป๋เขาตามสบายเนี่ยคนนี้เป๋
ครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับ เราอยากจะนำเสนออย่างเงี้ยนะครับนี่เนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ผมในฐานะคนพิการเหมือนกันเนี่ย
คนนี้ เขาเก่งนะเขาไม่ยอม
อ๋อพี่แอร์พี่แบมนี่พี่เขาพิการทางสายตาเนาะ
สายตาค่ะมองไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อ นะท่านผู้ชมฮะดูเนี่ยขนาดมาออกงานมาขายของแล้วยังนั่งถักอยู่นะ
<laughs>
ชื่ออะไรครับพี่ครับ
ดู
ชื่อเคนค่ะ
เคนนะครับ
อืม
นี่ฮะนั่งถักครับท่านผู้ชมดูนั่งถักอยู่เลย มาจากจังหวัดไหนครับพี่
โอท็อปสมุทรสาคร
สมุทรสาครเนาะ
อืม
ไปทุกที่ป่ะครับโอท็อป
เกือบจะเกือบจะทุกที่เพราะเราไม่มีรถ
เกือบจะนะ ครับ อ๋อ
อืม
ขอให้พี่ขายดีนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่
ลงรับ
ขอบคุณค่
เห็นแล้วชื่นใจ
ไปตรงนู้น
ะ
ครับพี่เห็นแล้วชื่นใจฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
มาทางนี้นะคะ ลูกเขา
อะไรนะครับพี่แม่มาใหม่
อันนี้น้องทิวานะทิวา
อันนี้ อ๋อ พูดไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมนี่หูหนวก
พูดไม่ได้หูหนวกนะคะนี่คือฝีมือของเขานะคะ
อ๋อ
แล้ว
นี่วาดหรือว่าวาดว่าโอ้วาดนะครับท่านผู้ชม
ใช่วาดด้วยมือ
โอ้ใช่ ผ้า
กว่าจะได้แต่ละผืนนะคะ
โอ้แต่ผืนอ๋อดูนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะฝีมือของเขาที่ทำ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นฝีมือของคนพิการนะครับทางหูนะครับ ซึ่ง เราบอกแล้วเราแค่ต้องการเพียงแค่โอกาสเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
บุคคลที่ขายของหนักๆก็คือดินเขาเรียกว่าดินหินอ่อน
อ๋อ
หินอ่อนแล้วก็
อ๋อถึงว่า
คุณดอกรักเนี่ยคุณดอกรักเขาเป็นเจ้าของกิจการในเรื่องของหินอ่อน
อ๋อ อ๋อแล้วครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
นะคะ
ครับ มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
มาจากจังหวัดกำแพงเพชรเอาอะไรมาขายครับ
เป็นผลิตภัณฑ์หินอ่อนครับผม
อ๋อ เอามายังไงเนี่ยโหหนักมากเลยนี่นอน
ก็บรรทุกรถมาเองครับนะ
อ๋อไปทุกที่ไหมครับของโอท็อป็
ก เกือบทั่วประเทศนะครับนะไปเกือบทั่วไปที่มีงานโอท็อปครับไปทุก
อ๋อ ครับ แล้วมาของโอท็อปนี่จะขายดีไหมพี่
งานนี้ก็พอขายได้ครับนะ
แล้วพี่เป็นคนพิการใช่ไหมครับเนี่ยเป็นอะไรครับพี่
ครับพิการ ผมไป
อุบัติเหตุ
ก็ผ่าตัดมา18-19 ปีแล้วครับเดินไม่ได้ครับ
อ๋อครับ
เส้นประสาทเสื่อมครับ
อ๋อเส้นประสาทเสื่อมเนาะ
ครับผม
สู้ๆนะครับพี่ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยตั้งใจอย่างมากๆวันนี้อยากจะมาเจอกับพี่สาวคนนี้คนผู้หญิงเก่งนะครับ แล้วก็ นอกจากจะถาม ความเป็นอยู่แล้วนะครับกิจการของตัวเองแล้วเราต้องมาสัมภาษณ์หรือว่ามาคุยกับพี่แบมในเรื่อง ชีวิตส่วนตัวหน่อยและอุดมการณ์พี่แบมครับตอนนี้นอกจากทำกิจการนี้แล้ว กิจกรรมทางการเมือง ยังสนใจอยู่ไหมครับ
สนใจค่ะตอนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครพรรคไทยสร้างไทยบัญชีรายชื่อนะคะ
อ๋อบัญชีรายชื่อเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าลำดับที่เท่าไหร่นะคะแต่ก็พยายามที่จะช่วยในด้านพรรค ช่วยในด้านการออกนโยบายคือ
คนพิการ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พรรคไทยสร้างไทยเราเนี่ย ก็มีนโยบายเกษียณอายุเกษียณบำนาญ
บำนาญ 3,000 บาท
ใช่บำนาญ 3,000 บาท
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสติดตามชีวิตของผู้หญิงคนนี้อีกครั้งครับที่ มูลนิธิพระมหาไถ่
ค่ะ
พัทยากลางนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนั้นคนพิการก็จะ ไปนะครับเยอะนะครับพี่แบมเนี่ยนอกจากแก ตัวแกเองแล้วก็ยังมีคู่ชีวิตแกซึ่งเป็นนายตำรวจ
ค่ะ
เกษียณราชการซึ่งสองคนก็จะไปด้วยกันเป็นภาพที่น่ารักมาก และอย่างหนึ่งถึงเวลาแล้วครับที่คนพิการจะได้มีโอกาสลุกขึ้นมาสู้นะครับ
ก็ ใช่ค่ะใช่
ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะพี่แบมเนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
ต้องสู้ด้วยตัวเองเท่านั้นเลยนะพี่
ใช่เราจะมานั่งนิ่งดูเฉยไม่ได้เลยอ่ะเราต้อง
หวังรัฐบาลไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
<laughs>
ต้องสู้ด้วยตัวเองนะคะ
โดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้หวังไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
โอ้ไม่รู้วันที่23มันจะไปป่ะ
อ๋อผมไม่รู้อันนี้ <laughs> ครับครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่สาวที่น่ารักพี่แบมพัชระนันท์นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสมาให้รายการไปกับมนุษย์ล้อได้สัมภาษณ์ชีวิตนะครับแล้วก็ครั้งต่อไปรายการไปกับมนุษย์ล้อก็จะได้มีโอกาสติดตามผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวจะมีอะไรต่อๆเดี๋ยวติดตามนะครับ
ติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเบคของเตยก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพามารู้จักกับผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง ของคนจังหวัดปทุมธานีเหมือนกัน นั่นก็คือพี่แปมหรือว่าพี่พัชยนันท์นะครับซึ่งแกก็อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 11ที่คลอง 3จังหวัดปทุมธานี ท่านผู้ชมครับ นอกจากเกร็ดชีวิตของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ยังมี อะไรอีกหลายๆอย่าง ที่ผู้หญิงคนนี้กล้าในการที่จะเป็นตัวแทนคนพิการในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆรายการไปกับมนุษย์ล้อ ก็จะนำเสนอ เกร็ดชีวิตของคนพิการต่างๆในจังหวัดปทุมธานีหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดผู้อุปการะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับหรือว่าพี่แจ๊ดและก็รองนายกอบจ.ทุกท่านและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ได้ให้โอกาสกับคนพิการในจังหวัดปทุมธานีในลำดับต้นๆโดยเฉพาะรายการไปกับมนุษย์ล้อท่านก็ให้ผมเนี่ยไป หาคนพิการที่มีความรู้ความสามารถในการที่ดำเนินชีวิตเพื่อจะได้เอาเป็นแบบอย่างนะครับรายการไปกับมนุษย์ล้อจะออกอากาศทุกวันเสาร์นะครับทาง SCTV เวลา 14 นาฬิกาติดตามชมได้นะครับเข้าไปใน Facebook พิมพ์คำว่า SCTV ท่านก็จะได้พบกับรายการไปกับมนุษย์ล้อสำหรับในวันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยสวัสดีครับ